ช่างครับผมอยากจะส่งปีมาเปลี่ยนเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นให้หมดเลยอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าจะเปลี่ยนหมดก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่มีความแข็งแรงอะไรเลยนะฮะเปลี่ยนหมดไม่ได้นะฮะได้เฉพาะบางส่วนนะครับ โหลด test ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับผมเปาจากมันแฮง channel ครับ FC หลายท่านนะครับสงสัยนะครับถามเข้ามาปีเนี่ยนะครับเป็นวอลลุ่มธรรมดานะครับอยากจะเปลี่ยนเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นเนี่ยได้ไหมนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวผมพามาดูครับว่าทำได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเปลี่ยนเป็นบางตัวเนี่ยนะครับได้อยู่แล้วแต่เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยไม่น่าจะได้นะครับเพราะอะไรเนี่ยมาดูกันนะฮะ เนี่ยปีตัวเนี้ยนะครับ พอดีเพิ่งเริ่มทำพอดีปียกเริ่มมีเข้ามานะฮะก็เลยบังเอิญพอดีประจวบเหมาะนะฮะพามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นวอลลุ่มธรรมดานะครับ สังเกตดูนะฮะเนี่ยวอลลุ่มธรรมดา ส่วนตรงเนี้ยนะครับจะเป็นโล่งๆนะฮะที่มันโล่งเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นวอลลุ่มธรรมดานะฮะวอลลุ่มธรรมดาเนี่ยฝุ่นเข้าได้นะครับฝุ่นมันจะเข้าตรงไหนก็เข้าตามซอกตามรูตามอะไรตรงเนี้ยนะครับฝุ่นมันจะเข้าตามนี่แหละ ส่วนตัวนี้เป็นวอลลุ่มกันฝุ่นนะครับจะเป็นพลาสติกห่อหุ้มหมดเลยนะครับฝุ่นจะไม่เข้านะฮะ ฝุ่นเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้วอลลุ่มธรรมดาเนี่ยเข้าได้นะครับผมเนี่ยเข้าตามรูเนี่ยแหละตามขาเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพ นี่นะครับ เนี่ยมันจะเข้าตามร่องตามอะไรนี่แหละ เวลาใช้ไปนานๆแล้วมีฝุ่นเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าตามซอกตามหลืบเนี่ยแหละนะฮะ แต่ถ้าเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นเนี่ยนะครับ มันเป็นพลาสติกนะมันไม่มีที่ให้เข้านะฮะ เข้ายากนะครับผม แล้วก็ถามว่า อยากจะเปลี่ยนเป็นวอลลุ่มกันฝุ่นให้หมดเลยได้ไหมนะฮะ เอาจริงๆมันก็เปลี่ยน ถ้าเป็นผมนะผมจะไม่เปลี่ยนทั้งหมดนะเพราะว่ามันไม่มีความแข็งแรงนะฮะ ไม่มีความแข็งแรงคือเปลี่ยนได้เป็นบางตัวนะฮะผมจะเปลี่ยนเฉพาะไอ้ปุ่มที่เราใช้งานบ่อยๆนะฮะปุ่มเร่งเสียงเนี่ยนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดเสียงกลางเสียงเบสเนี่ยนะครับผมจะเปลี่ยนเพราะว่าเราใช้บ่อยเราต้องเอาแบบอย่างดีเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ หรือถ้าใครจะเปลี่ยนจริงๆนะฮะถามว่ามันเปลี่ยนหมดไม่ได้เพราะอะไรนะครับถ้าเราเปลี่ยนหมดเลยนะครับมันจะยึดกับอะไรล่ะบาร์ตัวเนี้ยบาร์เหล็กเนี่ยนะครับ มันต้องมีพื้นที่ให้วอลลุ่มเนี่ยยึดด้วยนะฮะ ที่มันเปลี่ยนไม่ได้หมดเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่า ดูอย่างวงจรเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นวอลลุ่มธรรมดาเนี่ยนะครับคือขาเขาออกแบบมาเนี่ยนะครับ ใส่พอดีเลยนะครับยัดเข้าไปได้พอดีล่องเลยนะฮะแต่เป็นวอลลุ่มกันฝุ่นเนี่ยนะครับขาเนี่ยเขาทำมามันเล็กกว่านะครับ มันยัดไม่ได้นะครับมันคนละพุทปิ้นกันพูดง่ายๆนะครับ มันยัดไม่ได้พอยัดไม่ได้ทำไงนะครับผมก็ต้องใส่หงายท้องนะครับแล้วก็ต่อสายไฟเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับผมต่อสายไฟลงไปข้างล่างเราต้องจับวอลลุ่มเนี่ยหงายท้องเพราะว่าพุทปิ้นเนี่ยมันใส่ไม่ได้นะครับมันคนละอย่างกันสมมุติว่าผมจะใส่ทั้งหมดเลยล่ะวอลลุ่มกันฝุ่นเนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้หมดทุกตัวเลยนะครับ บอกได้เลยว่าไอ้ สายไฟที่เราต่อเนี่ยนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะเคลื่อนได้มันจะโยกได้เลยแหละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีตัวยึดกับแผ่นปริ้นนะครับไอ้นี่คือแผ่นปริ้นแผ่นวงจรเนี่ยนะครับ มันไม่มี volume ตัวเนี้ยนะครับยึดกับแผ่นปริ้นนะครับถ้าเราต่อสายไฟหมดมันก็จะโยกได้เลยนะครับหรือถ้าบางท่านอยากจะเปลี่ยนหมดจริงๆถามว่าเปลี่ยนได้ไหม มันก็เปลี่ยนได้นะแต่ว่ามันไม่มีความแข็งแรงนะฮะ โดยการต่อขานะครับผม เนี่ยนะครับ ต่อขาเอาลวดมาต่อเงี้ยนะครับเอาลวดมาต่อขาดามเข้าไปเงี้ยดามเสร็จปุ๊บแล้วก็เอา volume เนี่ยนะครับยึดลงนะครับ แต่มันไม่มีความแข็งแรงนะแข็งแรงมันจะไม่เท่าตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะแข็งแรงกว่าเพราะว่า volume เนี่ยมันยึดกับแผ่นปริ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้บาร์เหล็กตัวเนี้ยนะครับก็ยึดติดกับ volume นะฮะมันก็เลยขยับไม่ได้นะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนหมดเนี่ยผมไม่ทำนะครับมันเปลี่ยนไม่ได้นะฮะมันไม่มีความแข็งแรงนะฮะถ้าผมจะเปลี่ยนเนี่ยผมจะเอา volume ธรรมดาเนี่ยยึดติดกับปริ้นไว้ก่อนนะครับนะอย่างปุ่มเสียงแหลมเนี่ยใช้บ่อยใช่ไหมแล้วก็เอาปุ่มตัวเนี้ยนะครับออกใส่เป็น volume กันฝุ่นแทนส่วนไอ้2ตัวนี้ก็ยึดไว้นะครับไอ้2ตัวนี้ก็ยึดไว้อย่างเงี้ยนะทำหน้าที่ในการยึด บาร์เหล็กกับแผ่นปริ้นให้มันเข้าหาด้วยกันได้นะครับเราต้องมีรากฐานเดิมยึดไว้ก่อนนะฮะส่วนนอกนั้นเราก็ต่อเป็น volume กันฝุ่นโดยการจับหงายท้องแล้วต่อสายไฟลงไปอย่างเงี้ยอย่างนั้นทำได้ แต่เปลี่ยนหมดไม่ได้ไงเปลี่ยนหมดไม่ได้แต่เราสามารถ ทำให้มันใช้ได้เป็นบางตัวเนี่ยได้นะครับ อย่าลืมว่าเราต้องมี volume เดิมเนี่ยยึดรากฐานของมันไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนหมดเลยเป็น volume กันฝุ่นทั้งหมดเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะ <laughs> รากฐานมันไม่มั่นคงนะฮะพูดง่ายๆนะครับรากฐานมันไม่มั่นคงนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนหมดไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น volume กันฝุ่นทั้งหมดเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ารากฐานมันไม่มั่นคงนะฮะนี่สังเกตดูง่ายๆนะอันเนี้ยมีรากฐานเนี่ยยึดไว้แล้วนะฮะส่วนตรงเนี้ยไม่มีเลย ตรงเนี้ยเป็นโล่งๆเลยนะครับโล่งๆเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยเราต่อหงายท้องขึ้นมานะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทำไมถึงเปลี่ยนหมดไม่ได้เปลี่ยนหมดแล้วมันไม่มีรากฐานในการยึดระหว่างแผ่นปริ้นกับ volume นะฮะ เปลี่ยนได้เป็นบางตัวเท่านั้นนะครับเปลี่ยนได้เป็นบางส่วนนะครับอันที่เราเปลี่ยนหลักๆก็จะเปลี่ยนเฉพาะปุ่มปรับเสียงนะครับปรับเสียงแหลมอะไรเงี้ยที่เราใช้บ่อยๆแล้วก็ปุ่มเร่งเสียงกลางเสียงเบสปุ่มปรับความถี่เบสอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะฮะแต่ถ้าจะเปลี่ยนหมดก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่มีความแข็งแรงอะไรเลยนะฮะ เปลี่ยนหมดไม่ได้นะฮะได้เฉพาะบางส่วนนะครับได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ ก็หายสงสัยเนาะ ถามมาผมก็ทำเป็นคลิปให้รับชมเลยละกันนะครับ ช่างครับผมอยากจะส่งปีมาเปลี่ยนเป็น volume กันฝุ่นให้หมดเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันเปลี่ยนหมดไม่ได้ครับมันเปลี่ยนได้เป็นบางตัวนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องยึดรากฐานระหว่าง บาร์เหล็กเนี่ยนะครับกับแผ่นปริ้นเนี่ยให้มันเข้าอยู่ด้วยกันถ้าเปลี่ยนหมดนี่มันยึดไม่ได้นะฮะมันไม่มีความแข็งแรงนะครับผม คลิปนี้ก็เคลียร์นะครับผม สวัสดีครับ